อยากจะถามว่าทำไมแฟนผมเนี่ยไม่ชอบมีเพศสัมพันธ์ อืม แต่ว่าถามเรามา
โอ้นี้ตอบตอบแทน ตอบแทนเขายากเลย
<chuckles>
แต่เป็นว่าความต้องการที่จะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยสำหรับ
ค่ะ
เอ่อ อันนี้สมมุติว่าเป็นเพศตรงข้ามแล้วกันเนาะ มัน เอ่อถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะมีหลายปัจจัยที่มาส่งผลเกี่ยวกับความต้องการทางเพศนะคะ หนึ่งก็คือในเรื่องของฮอร์โมน เพราะฮอร์โมนของคุณผู้หญิงอ่ะ
ค่ะ
เขาก็จะมีการขึ้นขึ้นลงลงทุกเดือนอยู่แล้ว มันก็มีการเปลี่ยนแปลงตามรอบเดือน
อืม
ซึ่งเราก็พบว่าบางคนเนี่ยก็มีความต้องการทางเพศสูงขึ้นในช่วงไข่ตก บางคนก็ช่วงก่อนที่ประจำเดือนมาหรือว่าหลังประจำเดือนมา
ค่ะ
มันก็มีอีกปัจจัยหนึ่งนอกจากเรื่องฮอร์โมนก็คือเรื่องของความสบายใจความเครียด
อืม
ความเครียดก็เป็นตัวหนึ่งเลยที่ทำให้ความต้องการทางเพศเนี่ยลดลงหรือว่าตกลงได้ค่อนข้างชัดนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีเรื่องของปัญหาสุขภาพอย่างอื่นนะคะ หรือแม้แต่ความไม่มั่นใจในรูปร่างบางช่วง เช่นบางช่วงคุณผู้หญิงบางคนอาจจะรู้สึกว่าอ้วนขึ้น
อืม
หรือบางคนพอหลังมีน้องก็เริ่มรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เพราะรูปร่างมันมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะ
อืม
สรีระมันเปลี่ยนไปค่อนข้างมากเนี่ยอยู่ในช่วงที่ปรับตัวเกณฑ์ความมั่นใจกลับมาเนี่ย บางคนก็จะรู้สึกว่าอ่ะไม่ค่อยมีความต้องการทางเพศ
ค่ะ
หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงของทางร่างกายบางอย่าง เช่นตามวัย พอวัยมันจะเข้าสู่วัยที่ประจำเดือนมันเริ่มมามาหายหายมามาหายหายเนี่ย บางทีมันก็มีผลต่อการสร้างสารหล่อลื่น ก็ทำให้เวลาตอนมีกิจกรรมเนี่ยรู้สึกไม่สบาย
อืม
รู้สึกมีอาการเจ็บปวด ซึ่งพอมีอาการเจ็บปวดแบบนั้นขึ้น หรือว่ารู้สึกไม่สบายเวลามี เอ่อ การแสดงความรักกับคู่ครองเนี่ย มันก็ทำให้เกิดเป็นประสบการณ์ฝังใจที่ครั้งหน้าก็จะทำให้เขาอาจจะไม่อยากมีเพศสัมพันธ์อีก
ค่ะ
นะคะเอ่อ
ค่ะ
เพราะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายปัจจัยมากเลย ที่เอ่อ
อืม
เข้า เข้าเกี่ยวข้องนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักๆแล้วอ่ะหมอคิดว่าลองคุยกับแฟนดูดีกว่า
ค่ะ อืม
อืม เรื่องแบบนี้จะต้องถามเขา เพราะว่ามันมีปัจจัยที่มากวนทำให้เขาไม่มีความต้องการทางเพศได้เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
ลองเอาวันที่เขาแบบนั่งกินข้าวกัน นอนกอดกัน อาจจะแบบดูหนังคุยกันสบายๆ บรรยากาศดูผ่อนคลาย
อืม
แล้วก็ค่อยถามเขาว่าเอออยากจะแสดงความรักกับแฟนนะ ทำไมแบบช่วงนี้ดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะแบบแสดงความรักทางร่างกายแบบนี้กับเราเลย มีปัญหา
อา
อะไรหรือเปล่าเครียดอะไรไหม แบบจะให้ช่วยไหมอะไรอย่างเงี้ย ลองค่อยๆเปิดอกเปิดใจคุยบางทีเอ่อคุณผู้หญิงเขาก็จะค่อยๆบอกเรามาเองเนาะว่า
ค่ะ
เอ่อ การที่เขารู้สึกว่าช่วงเนี้ยเขาไม่ปกติหรือมันเปลี่ยนไปเนี่ยเป็นเพราะอะไรนะคะ จะได้ช่วยกันแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดค่ะ
ค่ะ รักคืออะไร